สวัสดีครับ แอ้น อ่อนวรรณะพิณสายหกจากช่อง aen channel นะครับท่อนจบคือเก่าครับท่อนจบนี่ต่อจากท่อนจบที่แล้วนะครับทายต่อเนื่องกันเลยนะครับท่อนจบนี่เซเลนอ่าด้านในนะครับด้านนี้ครับ มีอ่ามีช่องที่แปดนะครับ อันนี้เป็นท่อนจบที่มีสไตล์นิดนึงนะครับมีสไตล์กับมีการ เล่นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับท่อนนี้เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่ามีโน้ตหยังแน่ล่ะครับเทคนิคมันมีบนไหนแน่นะครับ โอเคครับอาจารย์ญาติพี่หนาใหม่ของเขาทุกคนครับมาเบิ่งแนวทางนะครับแนวทาง วิธีการนิดนึงนะครับนี่ครับ ผมเล่นแบบนี้นะครับ มันจะมีการสลับนิ้วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิค การเล่นวิธีการเล่นถ้าเล่นไวนี่เขาต้องใส่วิธีการสไลด์นะครับ นี่ครับมันมีแต่วิธีการสไลด์นิ้วเพราะว่ามันเล่นไวมันเล่นบ่ทันถ้าเล่นซ่านี่เขายกได้ครับ มันก็สิเล่นแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าเวลาเขาเล่นไวต้องใส่วิธีการสไลด์นิ้วนะครับเอามาเบิ่งครับว่ามีอ่าเล่นแบบใดนะครับอ่าเบิ่งเบิ่งแนวทางกันก่อนครับเบิ่งอ่าสำเนียงก่อนนะครับว่ามันเล่นมาแบบใดนะครับวิธีการวางนิ้วครับนิ้วซี่ อ่าประมาณนี้ครับอันนี้คือการเล่นแบบสไตล์ของการเล่นไวแต่ว่าเล่นซ่าบางหันนี่สามารถยกนิ้วยกนิ้วได้ครับ มันเล่นซ่ามันยกนิ้วทันนะครับแต่ว่าคันเล่นไวมันยกนิ้วบ่ทันกับใส่วิธีการสไลด์ อ่ามันเป็นเทคนิคนะครับโอเคมาเบิ่งโน้ตกันครับว่าเป็นมีอ่ามีโน้ตอย่างแน่นะครับโอเคครับสำเนียงนี่มีโน้ตนี่ครับมีมีมีตัวนี้นะครับมีดีดสามเทียครับ ถ้าเล่นแต่สายหนึ่งอย่างเดียวนะครับสายหนึ่งอย่างเดียว มีกดนะครับว่ามันมีสายเปล่าคือเฮาเคยเล่นนะครับเป็นมีกด อ่าเดี๋ยว ผมหามุมกันนิดนึงนะครับนี่ครับ มี มี มีดีดสามเทียนะครับ ซอนบานี้ซอนซอนนี่ครับ ซอนอ่า ช่องที่สิบนะครับ เฮาใส่นิ้วนี้มาแทนนิ้วสี่ครับนิ้วสี่ยกออกแล้วครับ อ่านิ้วกลางนะครับ นะครับ ก็คือมีมีมีซอนมีนะฮะมีมีมีซอนมี เลโด ที ลา ซอน ลา ที มีมีตัวนี้ใส่มีมีเปล่านะครับสายเปล่า ซอน ลา อ่ามีมีนี่ใส่ใส่สายเปล่านะครับบางหันนี้ อีกทีนึงครับซาซ่า อาจจะบ่ทันนะครับอ่ามีสามเทีย มี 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 อ่าซอน มีเบิ่งนิ้วนะครับสลับนิ้ว เล สไลด์ โด อ่าสไลด์ที ลา สไลด์ไป ซอน ลา ซอนลานะครับ ที มีตัวมันมีที่มีสายเปล่ามี สายหนึ่งเปล่านะครับกับซอนที่เก่าครับช่องที่สามซอน ลา จบแค่นี้ครับ ที่ผมบอกว่าสไลด์สไลด์นี่เพราะว่าเวลาเล่นไว้มันสิสไลด์ครับ นี่ครับแต่ว่าเขาเล่นซ่าๆไม่ต้องสไลด์ก็ได้ครับ เอามาอีกรอบนึงครับ มีมีสามเทียครับ ต้องสลับนิ้วครับ มี มี มีซอนมีเลโด ที ลาซอนลาที มี สายเปล่า ซอน ลา นี่ครับมีแค่นี้ครับสำหรับโน้ตของการเล่น ไล่ลงจบนะครับท่อนลงจบท่อนนี้ครับที่สำคัญจุดหนึ่งก็คือตัวอ่าให้เวลาเขาสไลด์เนี่ยตัวนี้สิพลาดทุกคนนะครับสำหรับญาติพี่น้าใหม่เขาส่วนใหญ่สิพลาดก็คือมันสิขามโดไปเลย มาถึงทีนะฮะ เขาต้องพยายามเบรกให้มันอยู่ที่โดได้ให้ได้นะครับเวลานี้ นี่ครับให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ที่โดนะครับ อ่าพยายามให้อยู่อยู่ให้มันเบรกอยู่นี่ให้ได้ครับมันสิสไลด์แบบนี้ มันสิไปอย่างสิครับ มันสิเลยอย่างสิกุเทียนะครับสิมาสิเลยเพราะว่าช่องโดเนี่ยมันช่องน้อยนะครับช่องน้อยมันสิเลยไปหาทีทันทีนะครับฉะนั้นพยายามฝึกตรงนี้ให้ได้ครับให้เบรก ไอ้โมนี่บ่เป็นอย่างเพราะมันมันกว้างพ่อนะครับช่องมันกว้างพ่อมันกับบ่มีปัญหาแต่ว่าเฮาสิมีปัญหาตรงนี้สำหรับญาติพี่น้องใหม่ส่วนใหญ่สิมีปัญหาตรงนี้เกือบทุกคนนะครับ สิมีส่วนหน่อยที่ว่าบ่ผ่านนะครับฉะนั้นให้ฝึกเบรกตรงนี้ หรือ อย่า อย่ามาจังสิ ให้มันเอ่อเลโดเลโดนะฮะเลโดเลโดบ่มันเลทีเลทีบางทีมัน พี่แล้ว อ่านี่คือปัญหาของญาติพี่น้องใหม่ผมอยากจะให้ฝึกตรงนี้หลายๆนะครับเพราะว่าเวลาเฮาสไลด์ เลยแน่นอนครับบ่เชื่อก็ลองเบิ่งครับโอเคครับมีแค่นี้ครับสำหรับ การหัดเล่นพิณในส่วนของท่อนลงนะครับท่อนลงจบ อ่าท่อนลงจบแบบ มีสไตล์นะครับท่อนลงจบแบบมีสไตล์นิดนึงเพราะว่ามันมีการสไลด์มีการเล่นเทคนิคนะครับตรงนี้ครับเพราะว่าลงจบที่จริงๆเขาลงบนนี้ อ่าสำหรับญาติพี่น้องใหม่เฮาสิมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีมีมีสายเปล่านะครับสายหนึ่งเปล่ามีมีมีซอนมี เล โด ที ลาซอนลา ที มีมีนี่มีนี่มีนี่มันเป็นสายสายสามหนึ่งนะสายสามอ่าดีดเปล่ามี ซอน ลานี่สายสายสองเปล่า นี่ก็เล่นได้ครับโน้ตเดียวกันกับที่เขาเล่นข้างในครับแต่ว่าการมีสไตล์มันแตกต่างกันขั้นเล่นข้างในมันสิม่วนกว่านะครับกลับไปล่องเลือกเบิ่งว่าเขาสิเล่นแบบใดนะครับ โอเคครับมีแค่นี้ครับ ครับผมสำหรับการหัดเล่นพิณในส่วนของการลงจบแบบมีสไตล์ต่อจากลงจบแบบแจบๆนะครับคลิปที่แล้วนะครับกับมีแค่นี้นะครับบ่มีหยังหลายโน้ตหน่อยๆคือเก่านะครับแต่ว่าลงแบบมีสไตล์กับลงแบบบ่มีสไตล์มันแตกต่างกันนะครับลงแบบมีสไตล์ก็คือเล่นข้างในลงแบบบ่มีสไตล์ธรรมดาธรรมดาก็เล่นข้างนอกนะครับเป็นส่วนที่มันเป็นสายต่ำนะครับเสียงต่ำนะครับในส่วนหนาๆหัวหัวนี่นะครับแต่ว่าขั้นเล่นข้างในมันก็สิม่วนกว่าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็มีแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับคือเก่านะครับเนาะติดตามนะสำหรับญาติพี่น้องใหม่หรือว่าสำหรับคนติดตามอยู่แล้วก็สิฮู้เนาะครับนะเวลาเล่นเวลาเล่นคลิปหรือว่าหัดเล่นคลิปที่เฮาเล่นเล่นกันมาเนี่ยมีคลิปหยังลงแน่เขาสิฮู้เบิดเลยนะครับสำหรับคนบ่ทันติดตามก็กดติดตามได้เลยนะครับสำหรับช่อง aen channel นะแอ้น อ่อนวรรณะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ